Made in Thailand ทำไมเราควรสนับสนุนแบรนด์ไทยด้วยกันเอง หลาย ๆ แบรนด์ในไทยตอนนี้คือดีไซน์โหดมาก ทั้งคุณภาพเนี้ยบบอกเลยว่าใส่ชนแบรนด์นอกได้สบาย แถมเข้าใจคนไทยได้มากกว่า ทั้งทรงดี ใส่ง่าย ราคาจับต้องได้ ทุกครั้งที่เราสนับสนุนแบรนด์ไทย มันไม่ได้แค่ซื้อ product นะ แต่มันคือการผลักดันให้วงการ street fashion ไทย และดีไซเนอร์ไทยได้ไปกันต่อด้วย จะดีกว่าไหม ถ้าเสื้อที่คุณใส่ มันมีเรื่องราวจากคนที่ทำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ made in factory และที่ ZICO BKK เราไม่ได้มีแค่แบรนด์นอกกันนะครับ แต่เรามีแบรนด์ของตัวเองด้วย อย่าง Super Baggy Pants ที่ออกแบบทดลองใส่ และปรับดีไซน์กันไป 10 10 รอบ เพราะอยากให้คนไทยได้ใส่กางเกง ที่เท่ในแบบของตัวเองจริง ๆ ซึ่งตอนนี้แบรนด์ของเราอ่ะมีหลาย product มากมายที่ Made in Thailand กันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Combat X Balloon Pants หรือ Super Baggy Pants นั่นเองครับ ดีไซน์และการออกแบบทั้งหมด Made in Thailand 100%กันเลยครับ ถ้าอยากสนับสนุนวงการใน streetwear ของคนไทยที่แท้จริง ก็มาช็อปกันได้ที่ ZICO BKK เลย บอกเลยว่าลองเปิดใจให้ Made in Thailand ดูครับ แล้วจะรู้ว่าของไทยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก